สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ ตอนนี้ลุงพลก็กำลังปรับภูมิทัศน์ตั้งโต๊ะ จัด ให้เป็นระเบียบเลย
เลี้ยงกันไหม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ ลุงก็กำลังปรับพื้นที่ที่จะตั้งโต๊ะนะคะ
เรียกยังนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักเทื่อนึงก่อน อ๋อถูกพูดที่หลายถึง
เอา
นามา
มีใครเอาร่มเล็กๆมาขายเดี๋ยวซื้อร่มเล็กเดี๋ยวไปบ้านคราวนี้จะเอาร่มเล็กๆมา
ดัง เร็วมา
ใช่บ้านนี้น้อยกลาง
ชื่อเสียงเรียงนามใน
มันมา
จะดังก็คือทางโลกข้ามคืนนะ
คือสองเดือนกว่านี่มันมาขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เช้า เปิด
ขอบคุณนะคะ
ดู
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ดังอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ย
เอาแค่นี้พอนะขึ้นๆ
อันแค่นี้
อยากรู้อะไรเข้าไปดูในช่องพี่ยาย่าเอา
ช่องตุ๊กตาช่องตุ๊กตา
เอาช่องตาก็ได้นะโอ้
ตาช่องตุ๊กตาเขา
อ่า
อ่า
เคลียร์
นี่เคลียร์แล้ว
เขาเคลียร์เมื่อเช้า
สัมภาษณ์สัมภาษณ์อีกหน่อยนึงไหนๆก็มาไกลแล้ว
นี่สัมภาษณ์ได้เลยมาวันแรกก็เจอ
จ้
เดี๋ยว
เจ้าของ
า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไหนหลังบ้านลุง
มา
เพราะว่าเดี๋ยวเขามาใช้
มาครั้งนี้มากี่วัน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีช่องแม่นายโพธิ
เราจะตามบ่อย
channel นะคะ
ครับ
กลับมาแล้วค่ะ
มาบ่อยอ๋อเหรอ
พี่ตุ๊กตานะ
เปลี่ยนนะคะ
สาวตุ๊กตาอะไรนะตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel
มีคนติดตามเยอะนะคะอ๋อของหนูก็เล็ก
ใช่ค่ะ
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ผมได้ทำคลิปนะพี่ตุ๊กตานะตอนที่ลาแล้วกกอกนะคนดูโอ้ยตอนนี้น่าจะสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วมั้ง
สายเปรี้ยวค่ะเปรี้ยว อ๋อ
คนดูเกือบแสนนะทุกท่านนะ
ดีใจด้วยค่ะ
นี่นะตัวจริงมาแล้วนะฮะก็คือไม่ได้ทิ้งลุงไปไหนถูกไหมก็กลับมาเหมือนเดิมเนาะทำอ่าถ้าเคลียร์
ดีใจด้วยค่ะกลับมาแล้วค่ะ มีภารกิจก็กลับไป
ถ้าเคลียร์เคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จก็กลับมาได้อยู่เนาะนะก็กลับไปกลับมาเอาเนาะนะ
ค่ะ ใช่
ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับนะก็อาจ
ค่ะเราไปไปมามา
ไปไปมามาเนาะนะเพราะว่าก็มีภาระหน้าที่ต้องต้องกลับไปทำเนาะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เข้าใจกันนะเข้าใจนะพี่น้องนะ ถ้าอย่างผมเนี่ยภาระหน้าที่ผมอยู่ตรงนี้ไงผมเลยอยู่ได้ไงแต่แต่แต่แม่เนี่ยต้องมีลูกมีเต้าต้องมีงานที่ต้องทำเนาะนะไม่ใช่ยูทูบเบอร์อย่างเดียวเนาะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มีภาระหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำนะครับ
มีมีธุรกิจด้วย
ครับผมนะอ่ะยังไงถ้ามีโอกาสก็มาบ่อยๆเนาะคิดถึงนะครับนะคิดถึงครับมาบ่อยๆนะ
จ้าคิดถึงเช่นกันคิดถึงทุกคนเลยไปไปอยู่บ้านคิดถึงมากเงียบเหงา
ครับผมนะ ครับ เงียบเงาใช่ไหมไลฟ์สดเยอะๆไลฟ์สดเยอะ
โอเคค่ะ
อ่ะตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel พี่น้องนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปกดติดตาม
ขอบคุณค่ะ
สามัคคีคือพลังสารักที่ว่าเลิฟเลิฟ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะคุณ
โต๊ะนี่เป็นเสมอ
วังตูม
ไม่มีระดับน้ำถ้าเป็นคนมีระดับนะ
วังตูม วังตูม
แต่งแต่ง
วังตูม channel ขอบคุณมากนะคะคุณวังตูม channel
เราจะเอาตรงไหนเอา ประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ก็แต่งตรงต่อเอา
คุณ คุณตก คุณตก ที่และย่ามา เดี๋ยวย่าเข้าร่มเดี๋ยวได้ย่าลง
สวัสดีครับพี่ตุ๊กตาสาวสุพรรณมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้ว
ก็คือคนงานกำลังปรับพื้นที่ที่จะนั่งพักผ่อน ถ้าไม่ปรับไม่ทำนะเผลอๆนั่งเข้าไปนี่หายแน่ ไม่ดีแน่นะคะ บางทีไม่ใช่ได้มานานๆทีก็แบบว่าจะมาขอถ่ายรูป
เสื้อสวย เสื้อนี้มันยังไง
บางทีไม่ใช่ได้
จากนี้น้อยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ ประมาณนี้กับบรรยากาศตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นที่กกอกนี้ ทำไมคนเยอะแยะมากมายแบบนี้
วันนี้ก็มี เอฟ ซี มาทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกท่านบันทึกภาพและเผยแพร่ภาพนะคะ เอฟ ซี มาเรื่อยๆค่ะ
เขาเลือกเขาเลือก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้นครับสวัสดีครับ